Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มา irelia AP patch นี้ irelia โดน buff อัตราส่วนพลังเวทของ W เพิ่มขึ้น cooldown ของ E ลดลงที่เลเวลสูงขึ้น และอัตราความเสียหายจากพลังเวทเพิ่มขึ้น เดี๋ยวจะลองอัพ E ให้เต็มก่อนแล้วค่อย W ไอเทม First Item ก็นาชอ ออกของคล้ายๆเคลอะ
Land.
ชิ้นที่2 Shadow Flame ก็ได้ Rabadon ก็ได้ แต่ผมว่าน่าจะ Rabadon นี่ Electrocute ครึ่งหลอดไป
They'll still have to fight the land.
เจ็บเจ็บ อุ้ย ลืมเลย passive มันแรง
Freedom has a demanding name.
แม่งไม่โดน รู้สึก
Two.
ไอ้ดอลลาริงก็น่าสนใจนะ
They'll know me as the last to lay down her weapons.
โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ โดนป้อมตี โอ้ อะไรเนี่ยแฟดมาทำไม <laughs> ไม่ได้มีอีกไนซะหน่อย มันนึกว่ามันเอาอีกไนมาเหรอวะ เฮ้ยลิซินโดนเวทเหรอ มันไม่มีแฟดนี่
I do not want your praise, just your sweat and your blood. Soon they will be in your
ต่อได้มันไม่มีแฟด หมด หมด บอกเลยว่าหมด สวยงาม เหมือนเทียบจันติป่ะวะ
This time, we'll be waiting for them.
อะไรอะไรเทียบ อยากได้อะไรขนาดนั้น อ๋ออ๋อ อุ้ยน่าจะรอให้เชนลงมาจะได้อีกคิวหนึ่งไง ไม่น่ารีบตีเลย เอาแย่ละเทียบอันติลงล่างตาย โอ้โหจริงอันติ โอ้อีโคตรแรง
Go, see. Peace must sometimes be bought with blood.
ดันป้อ มดีกว่า
I am both the tranquil sea and the tempest. Go. Break their lines!
ตายนะโอเคแฟดเลย ไม่แฟดนี่คือตาย
We must stay.
ไปโลมล่างดีกว่า ได้ ลูลู
We will resist.
อิเล็กโทรคิว เฮ้ยเฮ้ย หมด
I never meant to leave.
ตะโกนมาแล้ว
I fought.
ลากสกาเนอร์ไปคุยแล้วครับจังหวะนี้
Two.
ดูมันดูมัน triple kill เลยเหรอเวอร์จัดอย่านะจริงไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวได้ shutdown ผมลืมออก Dark Seal ได้ยังไงวะเนี่ยเกมนี้วิสกาเนอร์ ulti สวยมากดึงเข้าป้อมเรียบร้อย <laughs> ช่วยบนหน่อยดีกว่า ulti เอาละรีเซนไปแล้ว
Shall we fight back?
แต่มาเดเลเซน
Keep your back. Ours is the only
เอ้า อีคือสวยมากอีคือสวย <laughs> อันติไปเตะทิ้งเลยโอ้โหเจี๊ยบดันป้อมแตกเลยเหรอ
Our time is now. Oh, Zealous! An ocean separates us for good reason.
เฮ้ย เอามา ดึงโอ้ชัดดาวปะมีเสกมูฟโอ้โหเอาจริงดิ
And the whole
ผมจะตายแล้วเนี่ยโอเคอันติไม่โดนใครเลยจริงฟรีเอ้ยเทียบมันไม่มีอันติเนี่ยไล่มาไล่มาโอปปากังน้ำสไตล์เทเลพอร์ตด้วย
Harm no one
ขอแอสซิสต์หน่อย
unless they come for your pain.
<laughs>
Perfection.
ซุงซิงซุงซิง โหไม่ไหววะทำไม damage มันแรงอย่างงี้วะตายเนี่ย no โอ้ทิโม่ ถอยถอยถอย ลืมเลย irelia build นี้มันบางด้วย ทันปะ
This is far from over.
ไม่น่า ทัน
I have not yet begun to fight.
ลีซิน 4,000แล้วลีซิน ลีซินบอกเอาปูก่อนโอเค Holy เอาละเอาละ เอาละ
A single pebble may sink a warship.
หมดละ เอออย่างนั้นแหละ โอ้ ลากไปคุยอย่างเงี้ย การเนอร์รอดไหม ลีซิน safeguard
I've never killed a person. Just a lot of Noxians.
ไม่ไหวอ่ะ ขี้เกียจไปลุมแทง ไม่ไหว TF teleport
Leave this land!
เฮ้ยรอดิ ดึงมาดิ
Their necks. The heads will follow. I dance on your grave.
โอ้โห W ทีเดียว
Go. See. Key. A mastered weapon needs no
อุ้ยหายไปเลยเหรอ W
For my Oma. Go.
มาลอนกันดีกว่า <coughs> เอ๊ะ มันลงล่างหมดเลย
Is not to live.
มันไปหาทีโม่ โอเคได้มังกรได้บาลอน คุ้ม
You got lead feet.
โอ้ E 1,600อะโคตรแรงอะ เฮ้ยลีซินยืนนิ่ง
Ours is the land of magic, and that is worth dying for.
ลีซินหลุด ปะเนี่ย เฮ้ยมันไปบนไปหาทันเดิลสกายเนอร์ teleport ไปช่วย
I will not let them harm you.
น่าจะเยอะว่ะ โอ้โห โอ้ผมโดนเฮกจบเลย แล้วลีซินหลุดด้วย เฮ้ยลีซินมาแล้ว <laughs> แม่ง buff Baron หมดพอดีถึงจะเข้ามา <laughs> ทันเดิลตัวนี้ไม่ค่อยดันเอาป้อมเลยวะ
None can do what I do. Ionia still stands!
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยมันแตกละ
They made their
เล่นดันป้อมดีกว่า พี่โม่บอดไว้ก่อน เชนแฟต เอา
I know they'll be back.
กลับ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอามอเตอร์ไซค์มันอยู่ เอาตั้งเสาไม่โดนด้วย
The voices of my brothers still carry on the wind.
ทันเดอร์มันไม่ดันป้อมมาเพื่อนไปไฟท์ทำไมก็ไม่รู้ถ้ามันดันนี่น่าจะได้อินฮีแล้วจังหวะน่ะ
But our will is greater.
เฮ้ย
Leave none alive!
เฮ้ย
Always expect them.
เฮ้ย โอเคมอเตอร์ไซค์ตายละ
Never stop learning. There's always a form you don't know.
มันจานตีไปปะวะ มันกำลังดูอยู่ว่าจานตีไหม <laughs> ว่าแล้วตอนตี โอ้ยโหแรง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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
Each form has a name and a
โอ้โคตรแรงเลย
Iris.
ใคร tele อีกอะ TF teleport เอาจริงเอาจริงเอาจริง โอเค จบแล้วมั้งเนี่ย จิง CS แบบ LCK แหละ300หน้าตานี้ทีมเรามี AD น่าจะสู้ได้เหรอ มันไม่มีใครตีเข้าเลยอะเดี๋ยวเชนถึกขนาดนี้ โอ้แม่งเลยปะล่ะ เปรี้ยวอะไรขนาดนั้นเฮ้ย เอามันดิ
Stay watchful. Stay.
โอ้ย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 อุ้ยอีเดียวครึ่งหลอด ดึงมาเพื่อน ดึงมา ดึงสวยๆดึงสวยๆ โอ้ my god โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวย เอา จบละลูลูอันติให้จริงไม่ตาย ทิโมวางเห็ดทิโม โอ้ดูจริงยิงดิ <laughs> ปิ้ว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  เฮ้ยยังไม่จบทิโม ทิโมกันบ้านได้อยู่ โอเค สนุกอยู่นะ AP Irelia แต่ข้อเสียคือบางมาก จี